ท้อจังเลยมีคนมากดติดตามช่องของเราน้อย ใครกำลังรู้สึกแบบนี้บ้างคะ คอมเมนต์มาบอกครูหน่อยค่ะ ครูคิดว่ามีหลาย ๆ คนที่กำลังรู้สึกแบบนี้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ครูจะมาบอกวิธีการค่ะ ว่าทำยังไงถึงจะมีคนมากดติดตามช่องของเราเยอะ ๆ ค่ะ ปกติแล้วค่ะใน TikTok เวลาที่คนจะมากดติดตามช่องของเรา เขาจะกดติดตามกันด้วยคอนเทนต์ค่ะ ซึ่งคอนเทนต์ที่แนะนำให้ทำลงไปในช่อง TikTok มีอยู่สองแบบค่ะ แบบแรกก็เป็นคอนเทนต์ประเภทคลิปวิดีโอค่ะ แบบที่ สอง ก็เป็นคอนเทนต์ประเภทไลฟ์ค่ะ ถ้าตอนนี้ช่องของใครมีคนมากดติดตามน้อย หรือไม่มีคนมากดติดตามเลย ลองกลับไปดูในช่องของตัวเองนะคะ ว่าตอนนี้เราได้ทำคอนเทนต์ทั้งสองประเภทนี้ลงไปในช่องของเราหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ทำคนก็จะมากดติดตามช่องของเราน้อยค่ะ เพราะเขาไม่รู้ค่ะว่าจะมากดติดตามช่องของเราเพื่ออะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำคอนเทนต์ทั้งสองประเภทนี้ลงไปในช่องของเราแล้ว คนยังมากดติดตามช่องของเราน้อยอยู่เลย นั่นแปลว่าตอนนี้คอนเทนต์ที่เราทำลงไปในช่องค่ะ ยังดีไม่มากพอที่จะทำให้คนนะคะอยากจะมากดติดตามช่องของเราค่ะฉะนั้นก็ไปพัฒนาในการทำคอนเทนต์ของเราให้ดีขึ้น จนกว่าคนดูเขาดูแล้วเขาอยากจะกดติดตามช่องของเราเพื่อที่จะมาดูคอนเทนต์ต่อๆไปของเราค่ะ และอีกหนึ่งวิธีนะคะที่ทำให้มีคนมาติดตามช่องของเรานั่นก็คือ การไปกดติดตามไปติดตามกลับ หรือหลาย ๆ คนเรียกว่าการรับเพื่อนค่ะ ซึ่งวิธีการนี้ TikTok ไม่สนับสนุนนะคะ ถ้าคุณทำเรื่อย ๆ หรือว่าทำออกมาเป็นคลิปรับเพื่อนแบบนี้ค่ะ TikTok อาจจะแบนช่องของคุณได้นะคะ แล้วครูก็ไม่สนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่าเราทำแล้ว TikTok ไม่ได้ทำโทษเรานะคะ มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราค่ะทำให้เราเสียเวลาเปล่าๆนะคะ ถ้าคุณเข้ามาใน TikTok เพื่อเป้าหมายอยากจะสร้างตัวตนสร้างรายได้หรือขยายธุรกิจ วิธีการนี้ไม่เหมาะกับการที่จะทำให้เรามีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ เพราะมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเราค่ะ ก็ลองกลับไปดูนะคะ ที่ตอนนี้ยังไม่มีคนมาติดตามช่องของเราหรือมาติดตามช่องของเราน้อยเกิดจากสาเหตุอะไร รู้สาเหตุแล้วแล้วก็ไปพัฒนาช่องของเรานะคะ ช่องของเราก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีคนมากดติดตามช่องของเราเรื่อยๆค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากช่วยแชร์ คอมเมนต์ repost กดรายการโปรดให้กับช่องของครูแซนด้าด้วยนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok แบบนี้ก็กดติดตามช่องของครูแซนด้าไว้ค่ะสำหรับวันนี้ครูแซนด้าไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ